ตอนนี้นะคะ ครูชุนะคะจะพามาร่วมงานพิธีแต่งงานนะคะของชุมชนราเวียนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ทำพิธีนะคะ
ไฟบ่าวกับ
ทำพิธีนะคะ ระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
ผู้ใดนะครับไม่จะเบ้าผู้ใด
ตอนนี้นะคะกำลังจะประกอบพิธีนะคะ ทางศาสนานะคะ ของชุมชนราเวียงและอัตลักษณ์ของชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะ
พ่อแม่
จังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสนนะคะ
มา เลยมานี่ครับ
ว่าเป็นประเพณีที่อัตลักษณ์ที่มีมาช้านานของชุมชนนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศเลยนะคะ ตอนนี้นะคะครูชูก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศความสวยงามนะคะ ของชุมชนราเวียงแห่งนี้เชิญชมเลยนะคะ เป็นบรรยากาศเลยนะคะ เจ้าสาวสวยมากเลยนะคะ เจ้าสาวสวยสวยเจ้าบ่าวก็หล่อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะได้ประกอบพิธีแล้วนะคะ ก็ได้ประกอบพิธีแล้วสวยมากเลยค่ะช็อตสำคัญช็อตเด็ดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะความสวยงามนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมที่ดีงามนะคะ เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนราเวียงแห่งนี้เลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยมากขนาดไหนนะคะ ก็มาชมนะคะ เกี่ยวกับพิธีนะคะ การมงคลสมรสนะคะของชุมชนระเวียงแห่งบ้านหนองขามนะคะ ว่าสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ ดูนะคะ สวยไหมคะนี่นะคะ อันคือพ่อเจ้าสาวแม่เจ้าสาวนะคะนี่นะคะสวยไหมล่ะคะเพื่อนๆสวยสดงดงามมากเลยใช่ไหมคะนี่นะคะ ของนะคะชุมชนราเวียนะคะกำลังจะประกอบพิธีนะคะ อันนี้ก็ได้มาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ประกอบพิธีนะคะ
เปิดเลยครับพอจะเบ้าเปิด
ระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะโอ้โหเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ
ของครับเปิด ของมัน เปิดก่อน
นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ
ครับเปิดก่อนอันใดที่ต้องสวมต้องหยังเนี่ยเตรียมไว้วางไว้วางไว้ข้างนอกก่อนครับเดี๋ยวเอามือวางก่อน
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือสินสอดนะคะ
วาง
สินสอดทองมั่นเลยนะคะ
ครับวาง
สวยงามขนาดไหนนะคะอันนี้คุณชูก็สร้างความประทับใจมาให้นะคะเนี่ยนะคะ ก็มีนะคะสวยมากเลยนะคะ ช็อตสำคัญเลยนะคะ เงินทองของมั่นนะคะ
เอาเงิน เอาเงิน
ดูเงินนะคะอันนี้ก็คือเงินนะคะ
เอาเงินส่งให้ฟังคุณนับครับ
เงินทองของมั่นกำลังนับเลยนะคะ
บอกกันไว้ว่าเท่าไหร่ครับบอกกันครับ200,000นับมาเป็นพิธีนับมาเป็นพิธีแล้วก็เสร็จแล้วก็ยายด้วยครับ
ดูสินสอดนะคะ ดูสินสอดนะคะเพื่อนๆดูนะคะ
คือว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาล่ะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
นี่นะคะ นับเงินแล้วนะคะ
ยายยาย
แม่เจ้าสาวนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะสวยไหมคะนี่นะคะอันนี้ช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะคะช็อตเด็ดเลยค่ะ สวยงามไหมนะคะนี่นะคะ
เป็นวงกลม ยายแบบนั้นก็แล้วครับ
อันนี้นะคะ เป็นประเพณีและอัตลักษณ์ของชุมชนราเวียงแห่งบ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ อันนี้ก็คือการนับเงินนะคะ นี่นะคะ ข้างเคียงนะคะ อันนั้นก็เงินนะคะ สวยไหมนะคะ
ตอนนี้
นะคะดูนะคะสวยมากเลยนะคะ
ท่านใดที่ไม่ท่านก็เรียนเชิญที่โต๊ะรับรองเก้าอี้รับรองที่โต๊ะจีนได้ทุกท่านนะครับ
งามมากเลยนะคะสวยมากเลยค่ะ
ไม่ได้ห้ามนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ของวางออกครับของวาง กล้องทางใด
เรียนเชิญรับรองอากาศยาสูงนะครับเรียนเชิญได้ใจนะครับที่ท่านนะครับ
หันไปทางกล้องบอครับบอเอาวางโหลดวางสั่นโหลดวางสั่นหันไปทางกล้องกล้องทางไหน
ครับวางเลยครับวางเลย
วางเลยเดี๋ยวเพิ่นถ่ายออกเองดอก
เดี๋ยว
เพราะว่าท่านใด
หามุมถ่ายเอากล้องหลายตัว
ได้
ย่างถ่ายแล้ว
อยู่
เจ้าสาวก็ทราบกันมา
แล้วบอกเด้อ
ครับ
ก็
กล้องหลายตัวอยู่
ที่ท่านจากที่ท่านได้แล้วไป
อันนี้แพร่ภาพเลยนะคะดูนะคะ
ก็มีบรรดา
อันนี้คือพิธีนะคะของชุมชนราเวียงแห่งบ้านหนองขามนะคะอันนี้สินสอดทองหมั้นนะคะที่ทางฝ่ายเจ้าบ่าว
แขกผู้ร่วมขบวนขันหมากมา หลาย
เรียบร้อย
นะคะได้
ท่านเลยทีเดียว
ยังครับ
มา
นะครับ
ร่วมงานนะคะนี่นะคะดูนะคะ
เรียบร้อยยังถ่ายรูปเรียบร้อยยัง
ก็เรียนเชิญท่านเก้าอี้รับรองโต๊ะรับรองกันทุกท่านนะ
นี่นะคะ
เรียบร้อยแล้วบอกเด้อ
ครับที่ ทางแผนกโต๊ะจีน ได้จัดเตรียมไว้นะครับ
นะคะสวยงามมากเลยใช่ไหมคะประเพณีนะคะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วที่นี่ของหมันครับ
ของวัฒนธรรมของชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวมของหมัน ซึ่งกันและกัน
สวยไหมคะ นี่นะคะ
อันใดเป็นของผู้ใดเนี่ยจำได้บ่
เลยค่ะ
ครับเดี๋ยว ย้ายเข้ามาเลยย้ายเข้ามาเลยย้ายเข้ามาบอกคน
เพื่อนเจ้าสาวนะคะสวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆนะคะสวยใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าค้ำคูณก่อนทำพิธีค้ำคูณก่อน
เรียกอนุรักษ์ประเพณีเลยนะคะสวยสดงดงามมากเลยนะคะอันนี้คือเพื่อนเจ้าสาวนะคะสวยงามนะคะหรือเพื่อนเจ้าสาวนะคะดูนะคะสวยงามขนาดไหนนะคะ
ห้อยเขาดอกใหม่ก่อน
ดูนะคะประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานนะคะ
ห้อยเลยครับห้อยเลย
อัตลักษณ์ของชุมชนราเวียงแห่งบ้านหนองขาม
ผู้เฒ่าเหมือนหรือเปล่าครับบ้าน
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะว่าจะสวยสด
นิดหน่อย
ท่านใดที่
งดงามขนาดไหนนะคะ
ทาน
คุณครูก็ได้พาเพื่อนๆนะคะมาฝากนะคะ
ทางด้านอาหารที่
เกี่ยวกับอนุรักษ์
ยัง ท่านเจ้าภาพนะครับ
วัฒนธรรมนะคะ
ตักมาทานที่โต๊ะจีนได้เลย
ของชุมชนราเวียงแห่งนี้
ไฟพอ
นะครับเพราะว่ายัง
นะคะ
ไฟแม่ไฟพอ
ไม่ทันมีพิธีบายศรีสู่ขวัญเลยนะครับท่านใดที่จะทานกับขบวนขันหมากกับ เจ้าบ่าว
อ้าวทั้งทีนะครับทั้งไฟจะมาแน่
ก็ฝากทำกับข้าวหลายๆอย่างนะครับเพราะว่ายังเจ้าสาวยังไม่ได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเลย
ครับเป็น วงกลมนั่นแหละ โรยไปอย่างนั้น
นะครับ ก็เรียนเชิญที่คณะท่านท่านใด
ค่ะพิธีสำคัญเลยนะคะตอนนี้นะคะ
หิวข้าวหรืออยากจะทานข้าว
นะสวยไหมอัตลักษณ์งดงามเลยใช่ไหมคะ
ก็ฝากจัดเตรียมทางด้านอาหารไว้ แบบบุฟเฟ่
นี่นะคะ ในพิธีมงคลสมรสนะคะที่หมู่บ้านหนองขามนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
นะครับแบบบุฟเฟ่ที่ ทางท่านเจ้าภาพนะก็ตักมาทานที่โต๊ะจีน นะครับทางด้านโต๊ะจีนเราจะออกมากำลัง
ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนราเวียงนะคะ
น่าจะ
ที่สืบทอดกันมาเป็นพิธีที่ดีงามเลยนะคะ
หลังจาก
เป็นพิธีที่มีความสุขเลยนะคะเป็นความสุขเลยนะคะ
ทำพิธี บายศรีสู่ขวัญเสร็จแล้วนะทาง
ตอนนี้นะคะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ
เราจัดบายศรีสู่ขวัญเสร็จแล้วนะครับ
เพื่อนๆก็นี่ชมบรรยากาศนะคะพิธีงานแต่งงานนะคะของนะคะชุมชนราเวียงแห่งหมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
เนาะ
ว่านะคะจะสวยสดงดงามตระการตาแค่ไหนนะคะนี่นะคะความสวยงามเลยนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะครูชูก็ได้สร้างความประทับใจมาให้นะคะ ว่านะคะจะสวยสดงดงามตระการตาแค่ไหนนะคะ
เดี๋ยวบอก
ของชุมชนลาวเวียงแห่งนี้นะคะ นี่นะคะ สวยไหมล่ะคะสวยไหมล่ะคะ นี่นะคะคือพ่อเจ้าสาวนะคะอันนี้คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่มาร่วมงานนะคะ
โทษค่ะ โทษ
สวยมากๆเลยนะคะ
เอาไปนั่งใส่นี่
อันนี้ก็คือนะคะ ขวัญนะคะนี่นะคะจะทำขวัญผูกแขนนะคะของพิธีเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเชิญชมบรรยากาศรอบๆนะคะ จะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะดูนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ อันนี้
หิวข้าวบ่
นะคะมาพิธีในครั้งนี้นะคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะครูชูก็พามาชมบรรยากาศนะคะ
เอาแล้วนั่งอยู่ซั่นบ่
ในการอันนี้สินสอดทองหมั้นนะคะ สินสอดทองหมั้นนะคะ ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะนี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำพิธีนะคะ ตอนนี้นะคะสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ
อ้าวหมดยังครับหมดยัง
อันนี้คือเงินทองของมั่นข้าวของนะคะ
อ้าวหมดแล้วที่นี่สวมของบัตร
อันนี้นะคะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สวมท้องครับสวมท้อง
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเชิญชมนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูชูก็ฝากให้เพื่อนได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
อ้าวหันหน้าเข้าหากันครับ เอาเจ้าบ่าวสวมก่อน
คลิปนี้ก็ขอ
เจ้าบ่าวสวมก่อน
จบไปเท่านี้นะก่อนนะคะ เดี๋ยวเชิญชมคลิปต่อไปนะคะ คลิปเด็ดเลยนะคะ